ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุ้มบุญสตอรี่ครับผม ครับสำหรับเคสนี้จะได้มาทำการสาธิต การชาร์จแบตเตอรี่ สองหม้อ มาอธิบายให้ เอฟ ซี ที่ยังไม่มีความรู้การชาร์จแบตเตอรี่สองหม้อ เราจะ ชาร์จกันยังไง เราจะพ่วงกันยังไง ครับสำหรับวันนี้ ก็ได้ทำการชาร์จแบตเตอรี่ของ เอ่อรถ เก๋ง Honda Civic เพราะว่าแบตเตอรี่ ลูกนี้ เวลาสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทไม่ติด ก็จะดึงไฟออกจากแบตเตอรี่ ทำให้แบตเตอรี่ ไม่เต็มหรือเขาเรียกว่าแบตเตอรี่อ่อน ตอนนี้ก็ชาร์จ พ่วงสองหม้อ เรามาทำการรู้จัก การพ่วงสองหม้อ การพ่วงสองหม้อ นี้เราชาร์จ เข้าระบบ สิบสองโวลต์ ถ้า สิบสอง โวลต์นี้เรา จะพ่วงกันยังไงทั้งสองหม้อ ครับ จะได้ มาอธิบายให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้รับชม และมีความรู้ไปด้วยกันครับผม การพ่วงสองหม้อนี้จะจะพ่วงยังไง ก็มาติดตาม ช่องของเรา จะได้ อธิบายให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้มีความรู้ไปด้วยกัน ครับการพ่วงสองหม้อ นี้ เราจะอธิบายให้ท่านฟัง ตัวนี้จะเป็นหม้อชาร์จ การพ่วงหม้อ เราต้องดูว่าสายขั้วบวกสายขั้วบวกนี้จะเป็นสายสีแดง ที่ออกมาจาก หม้อชาร์จ ก็เข้ากับ ขั้วบวก ของแบตเตอรี่ และก็สายสีดำ จะเป็น สายขั้วลบ เข้าหากับ ขั้วลบของแบตเตอรี่ และก็พ่วงสาย เข้ามาหาอีกหม้ออีกหม้อหนึ่งที่ในตัวรถ ตัวนี้ก็เป็นสายสีแดง สายสีแดงนี้ ก็พ่วง เข้า กับขั้วบวก หมายความว่าขั้วบวกกับขั้วบวก โยงมาจากหม้อตัวข้างล่างและก็ หม้อชาร์จ สำหรับสายอีกอีกสายอีกตัว ก็จะเป็นขั้วลบ ก็พ่วงมาจาก ขั้วลบ ของแบตเตอรี่ แต่จะมีอีกวิธีหนึ่ง ที่จะพ่วง สองหม้อแต่เป็น พ่วงยี่สิบสี่ การพ่วงยี่สิบสี่นี้ จะเป็นยังไง ครับสลับพ่วงยี่สิบสี่นี้ก็ต้องสลับขั้ว พ่วงยี่สิบสี่ เราต้องโยงจาก สายขั้ว บวก ของหม้อชาร์จ สายสีแดง เข้าหาขั้วบวก ของแบตเตอรี่ลูกหนึ่งลูก แล้วก็ สาย ขั้วลบ อีกขั้ว เราต้องโยงเข้าหากับอีกหม้ออีก อีกหม้อหนึ่งสายขั้วลบ เราจะโยงเข้าหาตัวบน ตัวนี้ ขั้วลบถ้าเป็นยี่สิบสี่ แล้วก็สาย ขั้วบวก อีกหม้อหนึ่งตัวบน เราต้องพ่วงเข้ากับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่อีกลูก ถ้าพ่วงยี่สิบสี่ ถ้าพ่วงยี่สิบสี่เราต้องพ่วง สลับขั้ว ขั้วบวกขั้วบวกกับขั้วลบ ครับก็ เอฟ ซี ถ้าท่านใดที่ยังไม่เข้าใจ ก็ โทรมาสอบถาม ทางช่างของเอ็กมินได้เลย ครับจะได้อธิบายบอก เอ่อ ให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจอีกที ก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่าน จะได้มีความรู้ไปด้วยกัน สำหรับสาย ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกจาก อีกหม้อหนึ่ง จากตัวบน แล้วก็โยงมาหา หม้อข้างล่าง มาหาขั้วลบ ของ แบตเตอรี่ อีกตัว ข้างล่าง ทีนี้ เขาเรียกว่าพ่วงยี่สิบสี่ ก็สรุปง่ายก็ ถ้าพ่วงสิบสอง ถ้าพ่วงสิบสองโวลต์สองหม้อ ขั้วบวก ใส่กับขั้วบวก ขั้วลบใส่กับขั้วลบ ถ้าพ่วงยี่สิบสี่ เราต้องสลับกัน สลับขั้วบวก สลับใส่กับขั้วลบ แล้วก็ สำหรับหม้อชาร์จ สายสีแดงเราต้องใส่กับขั้วบวก ไว้อีกหม้อ จะเป็นสายที่ตายตัวไปเลย เราเสียบ ใส่ขั้วบวกไว้เลย เราต้องโยงสายจาก ตัวล่างเข้าหาข้างบน ตัวล่างก็ จะเป็นสายขั้วลบ สลับเข้าหาขั้วบวก ตัวบน สำหรับสายชาร์จ หม้อชาร์จอีกหม้อ มันจะจะเป็นสายดิน เราจะ คีบเข้ากับ สายขั้วลบ ของหม้อตัวบน ตัวนี้ก็จะเป็น พ่วงยี่สิบสี่ ถ้าพ่วงสิบสอง หม้อชาร์จ สายสีแดงขั้วบวกจะเข้ากับขั้วบวก ตรงหม้อข้างล่าง สาย สีดำ จากหม้อชาร์จจะพ่วงเข้ากับขั้วลบ แล้วก็สายพ่วง ที่จะพ่วงเข้าหาอีกหม้อเราก็ต้อง ใส่ขั้วบวกกับขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบกับขั้วลบ ครับ ถ้ายี่สิบสี่ก็ต้องสลับกันครับผม หวังว่า เอฟ ซี คงจะเข้าใจ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ขอฝาก เอฟ ซี ไว้แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับผม